เนี่ยครับนะ วิธีเอาออกนะครับเนี่ย นะกดหลังมันเลย กดหลัง กดหลังแล้วก็ ดันออกเลยครับ นี่ครับ เนี่ยก็จะมาแบบนี้ จะมาแบบนี้แต่ถ้าน้าใส่ น้าต้องหาลวดมาแบบนี้ก่อน ครับเป็นลวดมาแบบนี้ เพราะว่าจะได้มาคล้องไอ้ตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวคล้อง ปั๊บเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สอด จากตัวล่าง ตัวล่าง แล้วเราก็เล็งที่ปากจะเอาเล็งให้มันตรงๆครับ แล้วก็สอดทะลุเข้ามาเลย เนี่ยครับสอดทะลุ โอเค แล้วก็ดัดเบ็ด นี่นะครับ อันตรายนิดนึง ดัดเบ็ดมาฝั่งนี้ เนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับก็จะโผล่อย่างนี้ แล้วตัวนี้น้าก็แต่งเอาเลย เนี่ยครับตรงก้นมัน เนี่ยน้าก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น นะครับก็จะได้แหละ ครับ โอเคนะครับหาลวด แค่มีลวดใส่ตอนใส่ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวเกาะมือ